ปวดหลัง แขนชา ไม่มีแรง ไปโรงพยาบาลมาแบบเนี้ย ผมวีระอยู่ท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมอยากแชร์ความรู้สึกว่า ผมมีอาการปวดหลัง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหรือเปล่า แขนเขินนี่ชา มีแรงเลยที่จะทำอะไร ไปโรงพยาบาลมา หมอให้ยาแบบเนี้ย ไม่น้อยใช่ไหมครับ มันเยอะมาก2 ปีที่ผมกินยาตัวนี้ ไม่มีอาการอะไรเลยที่ว่าจะหาย เหมือนเดิม ทำไงก็ไม่หาย ก็เลยไประบายความรู้สึกให้กับเพื่อนฟังเพื่อนให้กินยา ให้ทดลองกินยานี้มา เชื่อไหมครับ จากผมไม่มีแรง ผมปวดหลัง ผมดีขึ้นภายใน1 เดือน ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณเพื่อนที่ให้ผมมาทดลองกินยาดู ส่วนยาหมอผมไม่ได้แตะเลย เพิ่งไปรับยามาด้วย ไม่กินเลย ผมกินยาตัวที่ผมบอก แล้วมันดีขึ้น มีแรงขึ้นที่ทำงานได้กำได้ พูดแล้วก็เหมือนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมกลับมามีแรงได้เหมือนเดิม เกือบ 50-60% จากที่ว่าไม่มีแรงล้างจานจานยังแตก แทบจะหมดบ้านแล้ว เหลือไม่กี่ใบ เรื่องจริง ก็ขอบคุณเพื่อนนะที่มาเอาสิ่งดีๆมาให้ผม มาได้ใช้ มันได้ลอง